ขายไปยังอ่ะ พี่
สวัสดีครับมิตรรักแฟนวัวที่เคารพรักทุกท่านนะครับเช้าวันพฤหัสบดีครับ
เอาพี่ซื้อไปใหม่เลยคุณนะพี่เอาเท่าไหร่
ก็เจยุ้ยครับพ่นสีกันแล้วนะพี่น้องนะ เดี๋ยวจะให้เจยุ้ยบอกรายละเอียดในแต่ละตัวนะครับ
เอาเหลือคู่นึงที่เขาขอผมไว้อ่ะ
นี่ ทีมงานมาซื้อกันแล้วเจยุ้ยชุดนี้ยังไง
เออ
ที่พ่นสี
นี่ ชุดนี้ ขายไปหกตัวโก
ครับตัวละ
ตัวละ
เออพี่เอาคู่นั้นออกมาให้ผมเลย
มันเจ็ดเจ็ดหมื่นห้ามาตกตัวละสองพันนิดนิด
ผมไปจับ ไปส่งพวกกระเจ้าของพี่มาเลย
หมื่นสองพันนิดๆอ๋อ
อ่าหมื่นสองพันนิดนิด
เออพี่เอาตัวอะไร
ครับผม
จ้ะ คัดคัดออกตัวนึง
ตัวไหนไม่เอา
ตัวตัวนี้ไหนวะตัวนี้โก
อ๋อ ครับครับ
อันนี้คือคือตัวที่เอาเนี่ยจ้ะ
หนึ่ง อ่าครับผมไล่ดูหน่อยหมื่นสองพันกว่าๆนะครับ
หนูไล่ให้ดู
รถเขามา
ไปแล้วครับตกสีหมดแล้ว
ไป
มามารับเองใช่ไหม รถเอารถมาใส่เองใช่ไหม
ครับครับอันนี้
อ่า ครับผมคนเลี้ยงเขาเอารถมาใส่เองนะครับ
ตกลงเรียบร้อยแล้วครับ
นี่หมื่น
พร้อมส่ง
หมื่นสองพันกว่าๆนะครับ
ตัวละสองพันกว่า
ไม่ถึง
หมื่นละสองพัน
ไม่ถึงสองพันไม่ถึงสองพันห้าโก
อยู่ที่เกณฑ์สอง
อืมอืม
อ่ะ
พันห้าครับ
ดาวนี่
ครับผมชุดนี้ปิดการขายไปแล้วเช้าๆนะครับ
ตัวนี้คัดออก
แล้วชุดไหน อ่าแล้วแล้วตัวนี้ร้องเท่าไหร่
ตัวนี้ ตัวนี้หมื่นสามห้าร้อย จ้ะขาย
หมื่นสามพันห้า
ขายสีมันหน่อยนึง
อ๋อสีสีนะครับมีสีนะครับ
ขายสีมันนิดนึง จ้ะตัวแดงตัวเข้ม
หัวโล้นๆนะ ครับผม แล้วชุดไหนที่มาใหม่
ชุดมะมะนี่โก
ไปดูเดี๋ยวไปดูมาใหม่แป๊บหนึ่งนะครับรบกวนเวลาเจ๊ยุ้ยแป๊บหนึ่ง
ชุดนี้ชุดนี้
นี่คนเลี้ยงคนซื้อก็มารอกันแล้วครับ ซื้อแล้วออกได้เลยนะครับ
ใช่
ซื้อแล้วเจ๊ยุ้ยทำยาพยาธิจัดส่งเลย ไปชมคร่าวๆสักหน่อยนึงชุดนี้ ไม่กี่ตัว
ฮะ มาใหม่สิบแปดสิบแปดตัว
เอาเขาให้สองพันตัวไหน
สองพันคู่หนึ่งตัวละหมื่นหก อะโกค่ะ
เจ๊ยุ้ยเอาเท่าไหร่
เกี่ยงกันอยู่สามพันโกจะเอาสามหมื่นห้าอะปิด
<laughs> เกี่ยงกันสามพัน
ใช่
คู่ไหนครับคู่ไหนครับ
นี่นี่นี่ตัวนี้
ตัวนี้นะ ตัวนี้กับตัวไหนครับ อ๋อเขาให้หมื่นหกนะครับ
ไอตัวเนี้ยหมื่นเก้าไอตัวส่งพ่อง้วนเนี่ยนะหมื่นเก้าที่หนูจะขายให้
อ่า
สองคนรูปหล่อเนี่ย
พ่อพันพ่อพัน
<laughs> ครับผมทรงพ่อวัว
อ่า ใช่แล้วก็ตัวเนี้ยหมื่นหก
อ่าอันนี้หมื่นหก
อ่าตอนนี้หมื่นหก
อ่าราคาร้องอยู่สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้า
ตอนนี้เขาให้สามหมื่นสองแล้ว
ให้สามหมื่นสอง
ครับผม นี่
จ้ะ
โอ้เอาไปเอาอีกตัวก็เป็นสามหมื่นสองแล้วพอดีแล้ว
จับคู่ คู่กับตัวนี้
นี่นี่นี่
อ๋อ
ตัว
เอาเป็นราคาแล้วสามหมื่นสองแล้วนะครับขอให้นะครับ
จ้ะ
นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สวยนะครับ
เนี่ย
ตัวนี้ทรงพ่อวัว
อืมมันจะ มันจะแพงตัวนี้แหละ
อืม
ความสูงเท่ากันโก
ครับ แต่ตัวนี้หนังหนังดีนะ
เนี่ย ใช่
สองปีแล้วถึงจะทำพ่อพัน
อืม
ตัวเนี้ย
ได้สองปี
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยตัวปัญหากันอยู่เนี่ยโก
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวได้ขายกันแน่เดี๋ยวได้ซื้อขายกันมาเอาแบบไหน
ใช่
ให้ชมแบบไหนกัน
แล้วก็ตอนนี้มาเป็นในชุดรุ่นนี้
ฮะ
เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวหนูไล่ให้มันลุกก่อน ไป ไป
เดี๋ยวเราจะยุยไล่แป๊บนึงนะครับเพิ่งมาลงใหม่นะครับชุดนี้
ลงใหม่ ลุกก่อนเร็วเร็วเร็วลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน
ตามหาเจ้าของเร็ว ลุก
ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชุดนี้หมู่นี้เลยโกกลุ่มนี้เลย
ครับ ครับ
ตัวละหมื่นสามห้าร้อย
มีกี่ตัว
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสิบเอ็ดตัวแน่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 โก
ครับผม นี่นะหมื่นสามพันห้านะ
จ้ะหมื่นสามพันห้า
อายุวัวประมาณเท่าไหร่
อายุงัว ถ้าอย่างนี้น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดแปดเดือนโก
ครับครับ
อันเนี้ยจะคือตัวเล็ก
อ่า
ชุดเนี้ย
อันนี้คือตัวเล็กสุด
แต่ถ้าแยกอย่างเงี้ยจะไม่ถึงอันนี้จะอยู่แค่สองพัน
ครับผม อ่า
เหมือนชุดนู้น
ถั่วกันไปยกได้แยกได้แล้วอย่างตัวนี้ล่ะ
ใช่จ้ะ ถ้าอย่างตัวเล็กนี่ไอ้นี่มีคู่แล้วโกเจ็ดพันห้า
มีคู่นะเจ็ดพันห้าร้อยนะครับ
ไอตัวเมื่อวานกับตัวนี้
อ่าคู่หมื่นห้าเนาะ
อ่าไอตัวคู่มันตัวนู้นอยู่ฝั่งนู้น
ครับผมที่ตัวเมื่อวานแล้วตัวนี้ล่ะ
คู่แล้ว ไอตัวนี้ หมื่นหกห้าร้อย
หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกแยกตัวเดียวอะ
ครับผม
แต่ถ้าหลายตัวเนี่ยไอเนี่ยจะไปอยู่รวมกับไอชุดอย่างนี้หมื่นสามห้าร้อย
อ่าเข้าชุดนู้นได้เข้าชุดนู้น
เข้าชุด ใช
<laughs> ถ้าแยก่ก็หมื่นหก
จ้ะ
นะครับประมาณนี้นะครับของเจ๊ยุ้ย
ราคาคือ คุยกันได้ทุกทุกรุ่น
ครับ ครับ
จ้ะ
โอ้โหตัวนี้ล่ะ
อ่า ตัวนี้ก็หมื่น
เข้าชุด
เข้าชุดเนี่ยคือชุดเข้าชุด
อ่า ครับผม
จ้ะเข้าชุดเลยถ้าแยกก็เดี๋ยวมาดูตัว
อืม
ตัวไหนซื้อถูกอาจจะขายแพง ตัวไหนซื้อแพงอาจจะขายถูก
<laughs> อาจจะขายถูกเอ๊ะยังไงกันเนี่ย <laughs> โอเค
อ่าออกไปก่อน
ประมาณนี้นะครับของเจ๊ยุ้ยนะครับมีมาตลอดนะครับ
นี่เนโกตัวนี้ตัวเจ็ดพันห้า
เอานี่ก็เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้ามีสามตัว
ครับ
ใช่
โอเคเจ๊ยุ้ยบริการอะไรบ้าง
บริการวันนี้ ก็ฉีดพยาธิบำรุงโก
ครับ
วัคซีนตอนนี้ไม่ต้องถามนะคะหมด
หมด <laughs> ครับวัคซีนมาไม่ทันนะครับ
ต้องไปขอที่อำเภอนะคะสำสำหรับลูกค้าใช่จ้ะแล้วก็มีรถรับส่ง
อืม ครับ มีรถส่งด้วย
จ้ะใกล้ๆอย่างน้ำดิบก็ไปส่งได้
ส่งฟรีไหม
ถ้าไกลส่งฟรี
โอเค
ถ้าไกลก็ขอค่าน้ำมันนิดนึงโก
อ่าได้ครับผมอย่าลืมพบกับเจ๊ยุ้ยนะครับ
ขอค่าน้ำมันหน่อยนึง จ้ะ
เบอร์โทรครับ
เบอร์ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์แปดห้าสี่เก้าค่ะ
โอเคครับผมมีมากันเรื่อยๆนะครับของเจ๊ยุ้ยครับ
ค่ะ
ชมวัวตัวเมียของทีมงานม่วงนะครับวันนี้จัดยกฝูงมาทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
สิบเท่าไหร่วะเนี่ยกู หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง
เงียบก่อนฟังก่อน
เดี๋ยวนับแป๊บ หนึ่งสองสามสี่
<laughs> ฝูงเดียวกันใช่ไหมเป็นตัวเมียนะแล้วพ่อมันมีไหมอาม
ครับ ห้าหก ไม่มีครับ
ไม่มีพ่อเหรอ
ครับ
แล้วเขามีลูกกันได้ยังไงครับ
สิบห้าตัว เขาผสมเทียม
ผสมเทียมนะครับ นี่ข้อดี
เฮ้ย
ของการผสมเทียมคือไม่ต้องเลี้ยงพ่อนะครับ เลี้ยงไว้ในถังจ้างหมอผสมเทียมเลย
เฮ้ย
นะ ชมกันครับว่ามีแบบไหนบ้างครับรอสักครู่รอในอาร์มคัดวัวสักครู่
เฮ้ย
ก็จะมีทั้งบรามันและชาโลเล่เนาะอ่านเนาะ
ครับ
เดี๋ยวรอ เอาให้ดูอะไรก่อนดีในอาร์ม
ดูพวกตัวแม่พวกแม่ก่อนได้ก่อน
แม่แม่ตัวเปล่าหรือแม่ลูก
ขายแม่ตัวเปล่า
มีลูกแต่แยกได้
ครับ
มาเอาไหนเนี่ย อ้าวอันนี้ตัวผู้นี่ว่ะ
ตัวผู้ไม่ใช่ฝูงมันนะ
ตัวผู้ไม่ใช่ฝูงมันนะครับพี่น้องเดี๋ยวแยกไปตัวผู้ไม่เกี่ยวนะครับ ตัวผู้ไม่เกี่ยวนะคนละฝูงกัน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง แยกลงไปเลยไหมหรือยังไง
เดี๋ยวคัดลงไปแล้วกัน
ไปชมครับ เป็นวัวดีเนาะ
ครับวัวดีแล้วครับ
ไม่มีเสีย เป็นวัวดีนะครับ เพียงแต่ อาหารการกินเขาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แค่นั้นเอง
ใช่ พวกแม่ของโค้งเนี่ยก็
อ่ะนี่แม่โคง
ครับ
มีกี่ตัว
หกแม่
หกตัวเลยหนึ่งสองนี่นะ สามนี่
ครับ
สี่ ห้าหกนู่นแม่ละ
หมื่นลองไว้แม่ละหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
ต่อหนึ่งตัวนะ
อ่า
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยคูณหกครับ แยกได้ ราคาร้องแยกนะ
ครับ
ไล่ลงไปก่อนไหมหรือว่ามันตามกันไป
เอาเอาแต่แม่ไว้ใช่ไหม
เอา ที่ที่บอกราคาแล้วก็ลงไปได้ไหม
ได้ได้
อ่าอย่างนี้หมื่นพันห้าราคาร้อง
อ่า
แม่โครงสำหรับ
ไปขุนไปเลี้ยงได้ก็
เลี้ยงต่อได้นะครับไม่มีตำหนินะครับ
อ่า นี่นี่สอง
หมื่นพันห้านะ จะแยกเอานะครับไม่ได้ขายเป็นคู่นะ นี่ลูกมันเนาะ อันนี้ไปแล้วเหรอ
ไอ้ตัว ไอ้ตัวนี้ขายไปห้า
เอาให้ดูหน่อยดูแป๊บนึงตัวนี้เท่าไหร่ที่ไปแล้ว
ห้าพันห้าก็
ห้าพันห้าร้อยครับแบบนี้เป็นลูกตัวไหน
ลูกอีกตัวน่าจะเป็นลูกตัวนี้
น่าจะเป็นลูกตัวนี้นะหรือไง
ครับ
อ่าขายแยกไปแล้วนะครับนี่ห้าพันห้าครับนี่หมื่นพันห้าครับราคาร้องไปเลยเอาไปเลยอ้ามไล่ไปเลย
เอาไว้
เอาระหว่างปลายคางครับ
นี่ตัว
นี่ก็หมื่นพันห้านี่ก็หมื่นพันห้าไปแล้วนะครับนะหมื่นพันห้าราคาร้องนะ
อ่า
ตัวนี้ตัวนึง ระวัง
ไป
ส่งไม้หน่อยครับส่งไม้หน่อยครับนี่หมื่นพันห้านะครับยกชุด หกตัว
แล้วก็นี่
ประมาณนี้เดี๋ยวลูกจะตามไปใหญ่เอ้าตัวผู้นี้มียังไง
ตัวผู้นี้ก็ขายแยกได้แล้วก็
นี่เป็นลูกของแม่พวกนั้นนะนะ
ครับ
เท่าไหร่
ลองไว้หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเหมือนกัน
ตัวเดียวนี่นะ
ครับ
ลูกของตัวเหลืองนู้น
ใช่ครับตัวรอนะ
ครับผม ตัวนี้นางนี้
นางนี่ก็เจ็ดพันห้าครับ
นางนี้โตหน่อยนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับแยกได้แล้ว เจ็ดพันห้าร้อย ครับ
ครับ
อันนี้อยู่ชุด หมื่นพันห้าร้อย นะ
ใช่ครับ
ไล่ลงไปเลยครับอันนี้ เจ็ดพันห้าร้อย ร้องอยู่ อ่าตัวนี้ตัวผู้เหรอเนี่ย
ครับ
เท่าไหร่
ตัวผู้ตัวนั้นร้องไว้สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อย ครับแล้วชาโรเล่นี่ล่ะ
ชุดเดียวกัน
อยู่ในชุดแม่
อ่า
นี่ลูกใครอ่ะ
นี่นี่แหละ ลูก
ครอบครัว
<laughs> มีครอบครัวด้วย
แต่จะใครจะเอาแม่ลูกก็ได้ครับแม่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ลูกก็ได้เออเออลูกยังเล็กอยู่
อ่า อ่า
เท่าไหร่
แม่ลูกร้องไว้สิบห้าครับ
ลูกตัวที่
มันเนี่ยพวกนี้เป็นลูกมันหมดเลยผมไม่รู้สามตัวสี่ตัวเนี่ย
เนี่ยเป็นลูกแม่นี้หมดเลยเหรอ
ครับแม่แม่เละ
อ๋อมีเล่แม่เล่อยู่ตัวเดียวเนาะอันนี้ก็เป็นลูกมันเนี่ยตัวผู้เนี่ย
ตัวนู้นเป็นตัวพี่ตัวนี้เป็นตัวรองอันนี้เป็นตัวเล็กสุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลูกสามตัวแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
อันตัวนี้ตัวที่สาม
ไม่ได้ยกครอบครัวไปเลยก็ได้
หรือจะยกไปหนึ่งสองสามสี่ไปเลย
ครับ
ถ้าสี่ตัวร้องเท่าไหร่
สี่ตัวสี่หมื่น
สี่ตัวสี่หมื่นบาทครับ เป็นตัว ตัวเมียสองตัวผู้สอง
ครับ
เนาะอันนี้ลูกตัวผู้นะพี่นะ
ใช่ครับ
หมื่นห้านะ
ก็เหมือนคู่
หมื่นเท่าไหร่
สองคู่นั้นสองหมื่นห้าคู่นี้หมื่นห้า
เอาคู่นี้ร้องสองหมื่นห้าครับตัวเมียตัวพี่ตัวผู้นั่นตัวน้อง
ครับ
หัวโล้นนะตัวผู้นั้นหัวโล้นนะครับ
แล้วก็ตัว
อ๋อ
ตัวน้อย
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวน้อยนี่สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อยบาทนะครับแยกได้อะแยกได้นี่น่าสนใจก็ชุดนี่นะสี่ตัวในครอบครัวเขา
เออถ้าใครอยากมันไปหน้าไปเลี้ยงนี้มันให้ลูกดีครับ
เนาะมันให้ลูกดีเนี่ยมีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะแม่นี้นะ ลูกถี่ยิบจริงๆเลยครับไล่กันตามปีมาเลยมั้งเนาะ
อ่าพวกนี้ก็หมื่นกว่าแล้ว
ครับผมอันนั้นตัวเมียนะครับอันนู้นตัวผู้
ครับตัวเมียไปเลี้ยงไม่นานก็ใกล้ทับแล้ว
อันนี้ลูกตัวผู้ครับ สี่ตัว ลองไว้ที่เท่าไหร่ห้าหมื่น
สี่หมื่น
อ๋อสี่ตัวสี่หมื่นเด้ออ่าแล้วก็ที่เหลือก็รายละเอียดตามนั้นนะครับสนใจโทรหาในอาร์มได้เลยเบอร์โทร
ศูนย์เก้าหนึ่งสามแปดสามสี่สี่สองเก้า
โอเคครับผม